ครับผมอันนี้เป็นเง่าไผ่เลี้ยงเนาะเง่าไผ่เลี้ยงแบบเวลาอันนี้จะส่งแบบด่วนๆที่จริงแล้วขุดแล้วเราก็เอาสามารถเอาไปปลูกได้เลยเนาะแต่ว่าบางครั้งพี่ๆเขาไม่มีเวลาปลูกอย่างเงี้ยเนาะไม่มีเวลาปลูกเลยเราต้องเอาใส่ขุยมะพร้าวอย่างนี้ก่อนก็ได้ ถ้าเราใส่อย่างนี้เดือน2เดือน3เดือนเราปลูกก็ได้เนาะแต่ที่จริงแล้วขุดมาเป็นสดอย่างเงี้ยเนี่ยขุดมาสดๆอย่างนี้เลย แล้วก็เอาไปปลูกเอาไปนำไปปลูกได้เลยมันก็ขึ้นทั้งหมดเลยเนาะแต่ว่าเราต้องสับรากแก่เอานิดหนึ่งอย่างที่เขาสับอะเนาะ ถ้ารากแก่ถ้าเราสับที่เราสับสาเหตุที่เราสับเนี้ย เพื่อว่าดินมันจะได้ยัดเข้าไปข้างในได้อย่างเงี้ยนะ ถ้าเราไม่สับเลยเนี้ยบางครั้งดินมันไม่สามารถที่จะยัดเข้าไปข้างในเพราะมันต้องอาศัยรากใหม่อย่างเดียวนะครับผม เนี่ยครับ เนี่ยเราต้องคอยสับออกบ้างนิดนิดหน่อยไม่ใช่สับจนล้นเลยก็ไม่ใช่เนาะ เพราะว่ามันจะมีรากมีหน่อมีอะไรออกมาอย่างเงี้ยครับเพราะยังไงถ้ามันก็ติดหมดแล้วเพราะว่าช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงตั้งแต่เดือนไม่เกินเดือนตุลานะถ้าที่เขาขุดนอกเหนือจากนั้นมาก็จะไม่ค่อยดีจะตายเนาะ พี่ๆบางคนอยากจะได้เง่าสดก็ขายนะ เง่าสด5กิ่ง10กิ่งควบแน่นส่งให้ได้หมดช่วงนี้ก็มีออกหน่อออกอะไรบ้าง พี่ๆอยากบางคนอยากได้เอาไป5กิ่ง10กิ่ง100กิ่ง200กิ่งแต่ว่าอันนี้ ส่งให้กับพี่เขาประมาณ 1,100 ครับ 1,100 วันนี้ก็จะทำส่งเพราะเง่าไผ่ก็ไม่มีอะไรหรอกครับง่ายๆนะครับ นี่ที่เขาทำ โอ้ แล้วก็เอาขุยมะพร้าวเขาใส่ไม่มีอะไรหรอกครับ เพราะว่าเง่าไผ่ตัวนี้มันก็จะทำง่ายๆหน่อยครับ เสร็จละ เลยลงถุงเรียบร้อย เง่าใหญ่ก็ใช้ถุงใหญ่เง่าเล็กก็ใช้ถุงเล็กครับ ถ้าเอาเง่าเล็กใส่ถุงใหญ่ก็ไม่ไหวครับ ขุยมะพร้าวแพงครับ <laughs> ค่อยๆค่อยๆทำไปวันหนึ่งก็เพาะได้หลายร้อยต้นอยู่นะถ้าเราใส่ถุงเนี้ย มันถ้าเป็นดินมันก็จะใส่ยากอยู่นิดหนึ่งเนี่ยแล้วพี่เขาก็จิ้ม เพาะไม่ยากหรอกพี่ๆคนไหนจะเพาะปลูกที่บ้านก็ได้นะจะลองเอาไปเพาะเองเอาขุดมาก็ได้คือขุดแล้วปลูกเลยก็ได้แต่ว่าถ้าเราไม่มีเวลาปลูกเราก็เลี้ยงไว้ก่อนอย่างเงี้ยครับผมเราจะเอาปลูกตอนไหนก็ได้ปลูกปีหน้าก็ได้อย่างเงี้ยปลูกปีนี้ก็ได้อันนี้เราปลูกเสร็จปุ๊บประมาณสักไม่กี่เดือนนะครับ ไม่กี่เดือนปุ๊บเดี๋ยวเขาก็ล่าไปสัก20 วัน20 วันนี้ใบอะไรออกเต็มหมดเลยเนาะ เนี่ยครับผมขุดมา ที่อันนี้งานด่วนครับปกติต้องเอาลงชำอันนี้ใส่รถเลย นี่ ใส่รถมาอย่างนี้ทำตอนท้ายรถใส่ลงถุงเลยครับ <laughs> อันนี้ด่วนจริงๆครับนี่ มา นี่ ดูพี่ใหญ่เรา มีเยอะครับมีประมาณสัก ปีนี้น่าจะมีสัก100,000กิ่งน่าจะพอหาได้อยู่นะ พี่คนไหนก็อยากจะปลูกก็ได้นะ100,000นี้โอ้ ถ้าขายกิ่งพันธุ์ไป100,000นี้ผมก็ช่วยสร้างป่าได้เยอะมากเลยนะ
ครับผม
เพราะว่าไร่หนึ่งนี้มันใส่ได้ประมาณสัก160ต้น อย่างเงี้ยครับผมเป็นการสร้างป่าสร้างอาชีพไม้ไผ่ตัวนี้ใช้ประโยชน์ได้เยอะมากเนาะทำนู่นทำนี่ขายหน่อกินหน่อได้หมดเลยครับผมเนี่ย
ครับ ครับ นอตลอดนะครับอันนี้
เรา ครับเอาไปทำพวกโครงสร้างโครงหลังคาอย่างเงี้ยงานตัวนี้จะใช้ได้เยอะงานเฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ยครับผม โอเคนะครับพี่ๆคนไหนชื่นชอบก็ติดต่อมาได้เนาะเบอร์โทร 0899502128 นะครับผม จะเอาเงาสดก็ได้ก็จัดส่งนะ จะเอาไปไอเลี้ยงไงเลี้ยงก็ได้ครับผมเพราะว่าต้นราคามันก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เนาะต้นหนึ่งนี้ ขายอยู่ที่ประมาณสัก40 50 30อยู่ที่ขนาดแล้วก็ความสูงของชิ้นงานนะครับของไม้ไผ่นะครับผม โอเคนะครับขอบพระคุณครับ